ที่อยากรู้ใน สินค้าตัว R Square ขอเสียงปรบมือเป็นเลข 8 รัวๆให้กับน้องไอซ์หน่อยค่ะ
โอเคครับขอบคุณพี่ออยมากๆนะครับโอเคอยากให้ทุกคนนะครับกดเลข8แล้วรวมให้กับพี่ออยเช่นกันนะครับคือ R Square นะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของนูสกินนะครับที่ลงลึกถึงระดับยีนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงตอนที่เปิดตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าขายเป็นแบบ LTO แบบร้อนเยอะมากนะครับตอนนั้นพี่สาวไอเข้ามาพอดีแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับคือจริงๆถ้าใครได้กินผลิตภัณฑ์ของนูสกินอาจจะรู้ว่า ageLOC เนี่ยคือการลงลึกถึงระดับยีนนะครับแล้วตัว R Square เป็นตัวที่นูสกินนะครับวิจัยใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะครับ 4-5 ปีนะครับเพื่อที่ให้จะได้ผลลัพธ์ ให้ลงลึกถึงระดับยีนตรงที่ว่า ในเรื่องของเซลล์อะครับเซลล์ในร่างกายทุกคนถูกต้องไหมครับก็ตอนเด็กจะ มี energy ดีนะครับการขับของเสียก็ดีทุกอย่างเลยนะครับริ้วรอยก็จะไม่ค่อยมีนะครับแต่พอเราอายุมากขึ้นตัวเซลล์มันเริ่มอ่อนแรงนะครับมันก็จะกักเก็บของเสียค่อนข้างได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หนึ่งคือรู้สึก energy ไม่ดีแบบออกกำลังกายอาจจะได้ไม่เยอะรู้สึกอ่อนเพลียง่ายหลับอาจจะไม่ค่อยสนิทนะครับแล้วก็แสดงออกทางอื่นด้วยเพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์ถ้าเมื่อไม่มีพลังงานนะครับการทำงานมันก็จะอ่อนแรงนะครับริ้วรอยก็จะมาจากที่ว่าเฮ้ยมันต้องเต่งตึงขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่า อันนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่จะให้ทุกคนเห็นภาพเลยครับว่า อันนี้จะเป็นหนู2ตัวนะครับหนูตัวแรกนะครับที่เห็นอยู่กระบะฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือทานอาหารแบบปกติเลย ให้อะไรก็ทานปกติเลยนะครับแต่หนูตัวที่2เนี่ยก็คือให้ทานอาหารปกติพร้อมกับตัว R Square Day ก็คือ Vitality เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าหนู2ตัวเนี่ยตัวฝั่งขวามือเนี่ยจะมี energy ดีจะกระตือรือร้นแบบวิ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ดูกระปรี้กระเป๋าขนไม่ได้ร่วงนะครับอันนี้คือเป็นการ critical study ของบริษัทนูสกินซึ่งมีการตีพิมพ์เยอะมากนะครับแล้วก็ผลลัพธ์เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราได้ทานตัว R Square การพลังงานใน energy เราทุกเซลล์ของเราหรือว่ายีนของเรากลับมาทำงานได้ดีขึ้น นะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วก็ในเมื่อมีการให้พลังงานแล้วนะครับตัว R Square มันจะมี2ส่วนก็คือ R Square Night กับ R Square Day Day นี่หมายความว่าอะไรคือเราต้องออกไปทำงานแล้วก็ต้องมี energy ถูกต้องไหมครับก็คือเมื่อกี้ไอ้ตัวพูดถึงไอ้ตัว vitality นะครับส่วน R Square Night ในเมื่อเรามีการนอนหลับในการนอนหลับเนี่ยก็คือช่วงการนอนหลับเนี่ยเป็นช่วงการที่ร่างกายเนี่ยมันจะทำงานแล้วก็จัดของเสียได้ดีมันก็เลยมี R Square Night ซึ่งมันจะเป็นการ detox เซลล์นะครับเอาของเสียที่อยู่ในแบตเตอรี่เซลล์อย่าง นะครับ คือในตัวของเซลล์อ่ะถ้าทุกคน เอาง่ายๆครับในเซลล์มันจะมีแบตเตอรี่ของเซลล์นะครับในแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีพวกนิวเคลียสทั้งหลายนะครับมันจะเรียกว่าไมโตคอนเดรียซึ่งไมโตคอนเดรียเนี้ยมันจะเป็นตัวแบตเตอรี่ของเซลล์นะครับซึ่งในเนี่ยพอเราอายุเด็กๆเนี่ยอันนี้ไฟมันจะทำงานดีนะครับไอตัวแบตเตอรี่มันก็จะชาร์จแบตเต็มที่เลยแต่พอเราอายุมากขึ้นไอแบตเตอรี่เนี่ยมันก็พลังงานมันก็จะมอดลงเหมือนไฟรถที่เราซื้อมานะครับตอนที่ซื้อมาแรกๆเป็นไงครับไฟสว่างแต่พอขับไปสัก 2-3 ปีนะครับไฟมันเริ่มมอดนะครับนั่นหมายความว่ามันจะมีของเสียหรือพวกตะกรันเนี่ยจะเข้าอยู่ในเซลล์นะครับไอตัว R Square 9เนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือไปขจัดของเสีย นะครับเอาออกจากในไอตัวไมโตคอนเดรียออกไปนะครับทำให้แบตเตอรี่ของเราครับสะอาดพอสะอาดปุ๊บนะครับช่วงที่คนที่ได้กิน R Square นั้นจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าหลับดีขึ้นหลับลึกขึ้นนะครับตื่นมากระปรี้กระเปร่านะครับเพราะว่าการดีท็อกมันเป็นช่วงที่ร่างกายมันขับของเสียมันจะทำให้ร่างกายต้องหลับให้สนิทมากขึ้นนะครับนั่นก็คือจะทำงานโดยที่ว่าในเมื่อทุกเซลล์ของเราครับ สะอาดแล้วแต่อาจจะยังไม่มีพลังงานเต็มที่ R Square 9จะเป็นตัวชาร์จพลังงานให้แบตเตอรี่ของเราครับมีแสงสว่างมากขึ้นนั่นคือการทำงานครบกระบวนความของไอตัว R Square นะครับก็คือให้พลังงานแล้วก็ขจัดของเสีย นะครับโอเคนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในตัวส่วนผสมของตัว อันนี้คือการแสดงออกของยีนนะครับโอเคครับ ก็คือต้องบอกว่าตัวนี้มาตรฐานก็คือ 6S นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นการถูกตีพิมพ์นะครับใน PDR หรือว่า Physical Death Reference นะครับก็คือ ตำรายาแพทย์โลกนะครับนั่นหมายความว่า หมอหรือเภสัชกรถ้าอยากจะสั่งจ่ายยาอะไรเขาก็ต้อง มีเลขอ้างอิงเนาะนะครับเขาก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นที่เขาจะกล้าให้แนะนำตัว R Square นะครับ R Square เป็นการออกฤทธิ์เหมือนยาแต่ไม่ใช่ยา นะครับอันนี้ต้องบอกว่านูสกินถูกตีพิมพ์ในนี้เลยเป็นอาหารเสริมที่ออกฤทธิ์เหมือนยาแต่ไม่ใช่ยานะครับโอเคส่วนผสมนะครับของตัว R Square นะครับโอเคตัว R Square Day นะครับนี้ทุกคนจะเห็นเลยแล้วครับว่ามีทั้ง Cordyceps หรือว่าตัวถั่งเช่านะครับมีโสม นะครับแล้วก็มีตัวเม็ดทับทิมนะครับเราจะรู้เลยว่าคนที่ได้กินโสมหรือว่าตัวถั่งเช่าเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนั่นหมายความว่าตัวนี้เป็นตัวที่ให้พลังงานนะครับแล้วเป็น Cordyceps พันธุ์เดียวกับการที่เราซื้อ Cordymax นะครับแต่ต้องบอกว่า ตัวที่ใช้เนี่ยเรามีส่วนผสมเพิ่มขึ้นนะครับโอเคส่วน R Square Night นะครับก็จะมีเม็ดองุ่นนะครับเม็ดองุ่นสีขาวนะครับมีส้มมีบรอกโคลีนะครับไอตัวเม็ดองุ่นนะครับมีการวิจัยว่าตัวเนี้ยมันเป็นการช่วยลดช่วยกระจัดของเสียออกไปด้วยนะครับคือเราต้องบอกเลยว่าคนที่ได้กินไอตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าบางคนกลับขับถ่ายดีขึ้นรู้สึกว่าขับขจัดของเสียออกไปนะครับโอเคในเมื่อคนที่กินแล้วนะครับมาดูผลลัพธ์จากคนที่ได้กินกันนะครับ คนรูปฝั่งซ้ายมือนะครับทุกคนจะเริ่มคุ้นๆหน้านะครับคือดร.โจแชงนะครับเป็นหัวหน้าทีมวิจัยของบริษัทนูสกินนะครับตอนที่ท่านเมื่อยังไม่ได้เปิดตัวนะครับก็คือปี 2025 เนี่ยยังไม่ได้ทานเห็นไหมครับว่าท่านอาจจะหัวค่อนข้างเถิกนะครับ แล้วก็ดูเหมือนอาแปะเลยอะแต่พอได้เริ่มกิน R Square นะครับแล้วท่านเป็นคนแรกที่บริษัทได้กินตัว R Square ก่อนนะครับเพราะท่านจะเป็นคนพิสูจน์ก่อนว่ากิน R Square แล้วปลอดภัยแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหมครับว่าผม โตเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์มันทำงานกลับมาดีขึ้นมันก็จะรู้สึก energy ดีขึ้นเห็นไหมครับเซลล์มันจะกระปรี้กระเปร่าแต่พอท่านมีได้เปิดตัว Y Span ด้วยนะครับถ้าทุกคนรู้จัก Y Span ทุกคนจะรู้เลยว่ามันคือการย้อนวัยนะครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆสเต็มเซลล์เห็นไหมครับว่าหน้าท่านดูแบบดูริ้วรอยดีขึ้นเยอะนะครับอันนี้ผลลัพธ์จากคนที่ได้กิน ในรูปนี้นะครับก็จะมีทั้ง Y Span เข้ามาด้วยนะครับถ้าเราได้กินตัวทั้ง Y Span กับ R Square ผลลัพธ์จะค่อนข้างชัดเจนมากไม่ใช่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับในเรื่องของการย้อนวัยแล้วเรื่องของการเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ นะครับจะมีผลลัพธ์มากกว่านั้นอีกนะครับก็คือนะครับคนที่รู้สึกว่าแบบผมไม่แข็งแรงหรือว่าผมแบบขาวนะครับก็มีการวิจัยนะครับว่าคนมีการ testimonial ละกันนะครับที่ได้ทานนะครับเห็นไหมครับว่าคนแรกนี่ครับจากที่แบบออกสีเทาๆพอทานไปสักระยะหนึ่งก็คือผมเริ่มดำขึ้น นะครับก็คือไอ้ตัวพลังงานของเซลล์นะครับกลับมาทำงานดีขึ้นนะครับแล้วก็บางคนอาจจะผมร่วงนะครับก็อาจจะทานแล้วรู้สึกว่าผมแบบเติบโตมากขึ้นนะครับผมเริ่มหนาขึ้นเห็นไหมครับว่าอันนี้ผลลัพธ์จากคนที่ได้ทานแล้วนะครับ แต่ถ้าได้ทานกับ Y-Span จะเห็นได้ชัดมากขึ้นกว่านี้นะครับโอเคนะครับเสร็จแล้วเรามาดูผลลัพธ์ในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ อย่างเช่นนะครับผู้นำของ OTG นะครับก็คือโค้ชโป้งนะครับก็คือถ้ามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการที่จะมีลูกในการมีลูกมันก็ต้องแข็งแรงทั้งพ่อและแม่ถูกต้องไหมครับแต่เขาไปตรวจแล้วครับของคุณโป้งมีปัญหานะครับก็คือตัวเซลล์อสุจิเนี่ยมันไม่วิ่ง นะครับ มันไม่วิ่งเลยนะครับ แล้วก็ ถึงว่าจะไม่คือทำยังไงถึงจะทำกิฟอะไรก็มันก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ แต่พอได้ทานทั้ง Y span R square นะครับ แล้วก็ทานแบบค่อนข้างจะ high dose ด้วยนะครับระยะเวลา1ปีนะครับ กลับมาว่าคืออสุจิคือไอตัวหางมันยาวขึ้น แล้วก็วิ่งนะครับ แล้วเขาก็สามารถมีลูกได้นะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นพยาบาลด้วยนะครับ ก็ทาน R นะครับ R square เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ก็คือมีน้องนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเฮ้ยกินแล้วจะมีน้องนะครับ แต่มันคืออะไรก็คือในเมื่อของไอตัว cordyceps หรือว่าตัวถั่งเช่าเนี่ยมันไปช่วยเรื่องอะไรครับ เรื่องสมรรถภาพเนาะนะครับ มันก็จะทำให้สมรรถภาพของทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทั้งสเปิร์มน้ำเชื้ออสุจิเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นอสเปิร์มแข็งแรงวิ่งได้ดี เพราะมันมี energy จากตัว R square เนาะนะครับ แล้วของผู้หญิงก็คือทั้งมดลูกรังไข่เนี่ยก็พร้อมที่จะมีนะครับ ก็คือแข็งแรงขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าคนที่ได้ทานไปแล้วเนี่ย การที่จะมีลูกก็ค่อนข้างได้สูงขึ้นนะครับโอเค อันนี้คือไอ้ต้องบอกว่าไอ้ก็มีเคสของ ลูกค้าของลูกทีมอ่ะคือกินไปหนึ่งชุดทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงอ่ะมีลูกเลยจากที่ต้องไปทำกิฟมาหลายรอบแล้วว่าค่าใช้จ่ายก็แพงเนาะใช่ไหมครับแต่พอได้กินไอ้ตัว R square หนึ่งเซตนะครับ มีน้องเลยอสุจิเยอะขึ้นนะครับโอเคนะครับแล้วก็มากกว่านั้นก็คือของคุณแบงค์นะครับ ต้องบอกว่าท่านนี้ก็คือเป็นคนที่เป็นไวรัสตับบี คนที่เป็นไวรัสตับเป็นไงครับ ไม่มีโอกาสหายเนาะนะครับ ต้องไปฉีดวัคซีนเนาะต้องมีการดูแลนะครับ ต้องบอกว่าของคุณแบงค์เนี่ยคือเขาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยก็คือหมดไปอะครับหลายแสนเหมือนซื้อรถได้คันนึงอย่างที่ท่านบอกนะครับแล้วค่าตับคือต้องบอกว่ามันก็ทรงๆนะครับ มันก็ไม่ได้หายนะ มันก็ทรงๆแต่พอได้เริ่มทานตัว R square นะครับ มันช่วยเรื่องการอะไรครับ เพราะมันมีทั้งการดีท็อกเนาะแล้วก็การให้พลังงานทำให้ตับกับไตเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้นเนาะใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าพอทานไป1ปีเนี่ย ไปตรวจผลกับที่คุณหมอที่ราชวิถีอ่ะคุณหมอเอารายชื่อออกเลย ว่าคุณอ่ะไม่ได้เป็นไวรัสตับบีอีกแล้ว เจ๋งไหมจากที่ต้องกินยามาเป็นปีหมดไปหลายแสน แต่กินไอ้ตัวนี้ปีนึงเหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า ผลลัพธ์ก็คือชัดเจนมากนะครับ โอเคนะครับถัดไปเห็นไหมครับค่าตับค่าไตก็ทำงานดีขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ฟังจาก ของคุณแบงค์นะครับ ลองดูฟังคลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อจักรวาลชัยช่อฟ้านะครับหรือจะเรียกชื่อเล่นว่าแบงก์ก็ได้นะครับก็ตอนที่เป็นเด็กนะครับคุณพ่อพาไปเจาะเลือดนะครับก็ไปตรวจดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าทั้งบ้านมีผมคนเดียวครับเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบชนิดบีนะครับสมัยก่อนยังไม่มียารักษานะครับผมก็ดูแลตัวเองโดยการที่ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับจนกระทั่งเมื่อประมาณ6ปีที่แล้วนะครับก็มียารักษาผมก็เริ่มไปรักษาตัวการรักษาในเบื้องต้นก็คือการทานยาต้านไวรัสผมก็ทานยาเป็นเวลาประมาณ2ปีกว่าๆนะครับทีนี้ ตอนทานยาเนี่ยค่าตับมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคือมันก็ยังไม่ดีครับ แล้วก็การทำงานของไตมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ายาพวกนี้มันมีสารตกค้างทำให้ไตทำงานหนัก หมอก็เลยเสนอให้รักษา โดยการฉีดยานะครับ เพราะว่า ถ้ารักษาแบบเดิมเนี่ยมันยังก็ดูแนวโน้มแล้วมันก็ไม่น่าจะหาย การฉีดยานี่ก็คือจะเป็นการฉีดรอบสะดือครับ อาทิตย์ละเข็มเป็นเวลาทั้งหมด 48 เข็มนะครับ หรือ 48 อาทิตย์ ทีนี้ผมก็ใช้เวลาตัดสินใจประมาณ 1 ปี มันไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวเข็มหรือต้องฉีดเข็มทั้งหมด 48 ครั้งนะครับ แต่ว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยมันสูงมาก เข็มหนึ่งมันตกอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับ ก็ใช้เวลาตัดสินใจ 1 ปีนะครับ แล้วก็ผมเริ่มการรักษา นะครับ โอกาสหายหมอก็บอกว่ามีแค่ 5% นะครับ แต่ว่าผมก็ตัดสินใจรักษาโดยการฉีดยา เพราะว่ามันเป็นโอกาสเดียวในชีวิต ผมก็มีความหวังว่าใน 48 เข็มเนี่ยผมต้องหายสักเข็มนะครับ ทีนี้เมื่อผมก็ฉีดไปเรื่อยๆ แต่ว่าตอนที่เข็มมันเหลือน้อยลงเรื่อยๆ มันก็คือความสิ้นหวังเหมือนกันว่าเฮ้ย10 เข็มแล้วเรายังไม่หายเลย 5 เข็มเราจะทำยังไง 3 2 1 เข็มแล้ว มันก็ ยังไม่หายชีวิตเราจะเป็นไง นี่คือค่าการทำงานของตับของผมนะครับ ตอนที่ผมรักษาด้วยการฉีดยานะครับ คือค่าการทำงานของตับเนี่ยจะชื่อย่อว่า SGOT แล้วก็ SGAT นะครับ ซึ่งมันมาตรฐานไม่ควรเกิน 40 แต่ว่าจะเห็นว่าของผมนะมันอยู่ที่ 200 กว่า แล้วก็ 300 นะครับ มันเป็นระดับเดียวของคนที่เป็นมะเร็งตับนะครับ คือถามว่าตอนที่เห็นตอนเนี้ย ผมรู้สึกไงตอนนั้นคือผมรู้สึกเครียดมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะทำยังไงกับชีวิตดีเหมือนกัน เพราะ มันไม่รู้ว่าเราจะมีอายุยืนยาวหรือเปล่านะครับ ทีนี้ตอนที่ผมสิ้นหวังนะตอนที่รู้สึกแย่ๆผมก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ผมได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของบริษัทนูสกินนะครับ ที่ชื่อว่าอาร์สแควร์ แล้วก็ คุณสมบัติหลักๆของอาร์สแควร์จริงๆ ก็คือว่าช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยกลับมาทำงานเหมือนคนหนุ่มสาว แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าคุณสมบัติหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าช่วยในการล้างพิษด้วย ผมก็เลยลองดูเพราะผมก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ ผมก็กินอาร์สแควร์ได้สักพักนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ผมก็ไปตรวจเลือดนะครับ ผลที่ได้มันน่ามหัศจรรย์ใจมากเลยนะครับ คือมันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ค่าการทำงานของตับผมเนี่ยจะเคยอยู่ที่ 200 กว่า 300 กว่าครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่มาตรฐานนะครับ จะเห็นในตัวนี้เลยเห็นอยู่ที่ประมาณ20 ต้นๆนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็ที่น่าประหลาดใจกว่านั้นเมื่อเป็นเวลา 2 ปีที่แล้วเดือนสิงหาผมจำได้เลยนะครับ ผมไปหาหมอ หมอตรวจเลือดผมออกมาแล้วหมอนี่ตกใจมาก เพราะว่า หมอบอกว่าผมหายจากการเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบชนิดบีนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตกใจไม่แพ้กันเลย เพราะว่าโรคนี้ถ้านับจากการที่ผมตรวจเจอเนี่ยผมเป็นถึง 19 ปี แล้วก็ผมอ่าน paper หลายอย่างแล้วมันไม่พบว่าไม่เคยมีใครหายขาดจากโรคนี้มาก่อนนะมันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์ใจมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณบริษัทนูสกินนะครับ ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับทำให้ผมเนี่ยกลับมามีความหวังอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ฟังตรงนี้ดูเนี่ยอาจจะพบว่าเฮ้ยมันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ ผมพูดได้คำเดียวนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันดียังไงต้องลองครับ
โอเคครับเดี๋ยวทุกคนนะครับกดเลข8รัวๆให้กับคุณแบงค์ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นไอ้ว่า testimonial เอ้ย testimonial ครั้งเนี้ยแบบเจ๋งมากนะครับแล้วผลลัพธ์สุดยอดนะครับโอเคนะครับไม่แน่ใจจะทันไหมแต่ก็ลองฟังดูนะครับก็คือต้องบอกว่าพี่ท่านหนึ่งนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือทั้งทานทั้ง Y Span กับ R Square
ดีค่ะพี่เอ๋
มาดู
ค่ะ
กันครับ
เป็นโรคอะไรอยู่คะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ฟอกไตอยู่ค่ะ
ปกติเคยฟอกวันละกี่ครั้งคะ
ปกติฟอกสัปดาห์ละ3 ครั้งค่ะ
อืมและเห็นบอกว่าพอทานคู่นี้ ใช่ไหมคะ Y span R square หลังจากทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากทานไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี้ยคือพอฟอกไตเสร็จกลับบ้านเนี่ยก็จะไม่มีแรงเลยค่ะนอนสลบเลยทั้งวันทั้งวันนี่คือทำอะไรไม่ได้เดินก็ไม่ค่อยไหวอะค่ะต้องใช้รถเข็นแต่พอหลังจากทานไวสแปนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีแรงแล้วก็เริ่มเดินได้
ค่ะ
คล่องขึ้นนะคะเดินได้คล่องขึ้นแล้วก็มีแรงไม่ต้องนอนแบบสลบอย่างเมื่อก่อนแล้วค่ะ
อันนี้ทานไปแค่เกือบเดือนเดียวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ1 เดือนค่ะ
ตอนนี้ล้างไตเหลือแค่กี่ครั้ง
เหลือ2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยแล้วเห็นบอกไปตรวจเลือดผลเลือดตัวไหนดีขึ้นนะคะ
ผล ความเข้มข้นของเลือดนะคะเมื่อก่อนนี้จะอยู่ที่33พอหลังจากทานไวสแปนแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่38นะคะขึ้นมา
โอ
ค่าเลือดขึ้น
้ เยี่ยมเลยยินดีด้วยนะคะ
<coughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคครับนะครับ กับพี่ท่านนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีหลายท่านที่ทานในเรื่องของเรื่องไตก็ฟอกไตก็คืออาการฟอกไตอาจจะดีขึ้นนะครับอันนี้ครับลองฟังอีกท่านหนึ่งดูครับ
เอากินใหญ่เลยกระจาง
อ่ะโอเคก่อนอ่ะพอก่อนอ่ะโอเคไปครับ
สวัสดีค่ะกระจางอ้าวถามแม่ก้อยนะแม่ก้อยเห็นบอกว่าเป็นไตเสื่อมระยะแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อ3 เดือนที่แล้วไปตรวจเลือดพบว่าไตเสื่อมระยะแรก คุณหมอก็ให้ งดของเค็มและให้ดื่มน้ำเยอะๆก็เลยโทรถามพี่ลี่ว่ามีตัวไหนของบริษัทไหมที่สามารถช่วยเรื่องไตเสื่อมได้
อืม อืม
พี่ลี่ก็แนะนำคู่นี้มาค่ะ อาสแควร์
อืม อ่า
เดย์และไนท์ ตัวนี้ตัวเดย์ทานแล้วรู้สึกว่าตอนกลางวันนะคะสดชื่นไม่ง่วงปกติจะเป็นคนง่วงง่ายตอนกลางวันก็ไม่ง่วงค่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ไนท์นะคะล้างสารพิษ มีความรู้สึกว่าทานคู่นี้ไปแล้วก็ทำให้หลับง่ายขึ้น แล้วก็สดชื่น ผลก็คือ3 เดือนถัดมาเมื่อวันที่5 สิงหา ไปตรวจเลือดใหม่พบว่าไตเสื่อมหายแล้วค่ะ
<laughs> ดีใจด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณนูสกินนะคะ
ใช่ดีใจด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับนะครับก็ต้องบอกว่าช่วยในระบบภายในได้ดีมากนะครับสำหรับตัว R Square นะครับแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับก็ปกตินะครับ3กระปุก
เอา เอา
นะครับก็จะแถม1กระปุก ไม่ใช่ปกติสิคืออันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับปกติก็คือ3กระปุกจะแถมตัว CoQ10 แต่เดือนนี้แถมจะเปลี่ยนจากตัว CoQ10 นะครับเป็นตัว R Square อีก1ชุดนะครับราคาคุ้มมากนะครับก็คือต้องบอกว่าทานได้ยาวๆคือ4เดือนเลยนะครับโอเคยังไงวันนี้นะครับขอบคุณพี่ออยนะครับที่แบ่งปันแล้วก็ทำสไลด์มาดีๆนะครับเดี๋ยวคนนะครับกดเลข8โดแล้วก็คืนไมค์กับพี่ออยเลยครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มากเลยจ้าโหได้ความ